สบายดีสบายดีพี่น้องทุกสุขทุกคนยิ้ดียวตอนรักกระสุนชงกุ้งบาลาวิธีชีวิตจำมือกับห่อนเวลาเฮ็ดเวีย้ยงห่อพี่น้องเห็ดเครื่องเครื่องเครื่องคล้ายคือเก่าห่อนเวลาประจำตำแหน่งไหแม่เขาจะเข้าการเีลยวเฮาสบายดีสวัสดีพี่น้องเห็ดของขายคือเก่าไข่หนึ่งหรือว่าไข่ซุ้มเครื่อง แมนทางบ้านาทางฝั่งไทยเผื่เนว่าใครหนึ่งชุมเครื่องเห็ดเป็นทุกมือแล้วทุกมือ,อลองขายเก่าเนาะมมแมน,แมนกาเห็ดเวลานี่ทุกมือพี่น้องเราต้องเห็ดไวแต่เวน้นกา์เห็ดขำมันชีบอนชีบบอแข็งชีบบอซุก เพื่อมันจะแข่งก,กัหลายชั่วโมงอยู่ไหนลายเลยถามชีชโมงแม่นะก็ต้องเห็ดไปเวลานี่แหละกะ็พอ,อใบม้งหนึ่งตีหนึ่งก็มันได้ไปขายคือเก่าพี่น้องแม่ก็เขาการพี่น้องเห็ดของขาย สบายดีคุณแม่ส,ส่งคือกันพี่น้องว้าวาตาไอแม่เห็ดเลยต่อแตน <g ül> <g ül> มาแซวๆละทุกมือเลยมา <g ül> น่าซิมี่หัางเท่านี้นะแม่ <g ül> คนมากินนี่หละกินของข้าวนี่เลยเมื่อนี้เห็ดคือก้าบ่แม่ จำเก่าเนาะราคาได้จ้ะยังจำเก่าบ่ <c oughs> ราคาขายราคา,าอันาาสื่อ,อนได้าาราคาขายจำเก่าราคาเสื่อแพงคืนนี้คืนกูมือโอ้แม่ระวังไมได้แม่มือเจ้าค่ะ <c oughs> คน,นเก็ดตะเวนเห็ดตะเวงตะเวนพี่น้องกระไดพักพรอ้วยคณเห็ดตะเวนเนี่ยกันเห็ดคำกับยากยุ่ง ตอกไข่แล้วบปเลยพุดีี้สาแตะปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนกันแมงวันนไข่ใสแลบานิซิมาปรุงไข่ก่อนปรุงมันไข่แตแล้วตีแล้วมันแตกไว้น้ำ พอแล้วพอแล้วได้แล้วไข่แตกแล้วบาได้อธิบายได้เพื่องเพราะว่าเห็นไปคลิปหนึ่งเลยได้เนาะเห็นไปคลิปหนึ่งว่าตอนวิธีปรุงอันนี้จะใช้เครื่องปรุงข้านอตเป็นนอวเกลือแล้วก็พริกไทยบวบเวลาใส่เพราะว่าบวใส่แล้วมันดำแล้วก็ใส่น้ำ ในหนึ่งเวาตีนี่มันแต่งแต่โบราณใช่หนึงเพราะพอดีตีเครื่องปูแต่งแ,แ,แต่เห็นจต่ใดก็ได้ให้มันละลายโอ้ยโลดโบตายันกาตีไข่มันจับกันเป็นก้อนเด้เอาใส่นำ้ำง่ายนเนาะว่าง่ายก็ง่ายว่า,ายกากก็ง่ายแมนเทศทง่ายไม่ใช่ยากนะขาย เราทานค้างก็ว่ามันไ่มีค่าประจำลเลยนาะสองสคน mm. แมนแ่่เกี้ยงแน่เลยกับค่าประจำเนทแม่แน่เนาะของเข่ากับสองแตเนาะแมกับสองแตเป็นสี่เลยเดาะเรือเล็กหน่อยกันแล้วกันมาซื้อขายกันขายดีเน มีอหอมหนึ่งนี่คันเ้าใสอันผักบวนเห็ดท่อนๆแล้วะกินเลยหันนะน้ำแซ่บแมนจะมีความหอมแต่อันนี้เฮาเห็ดไวซสำนีแลไรมืออื่นจังไปคลายแล้วมันจะดำๆพี่น้องไอแม่นีแปกไปซ้ำหนึ่งแล้วก็เก็บเขาตู้พี่น้องอากาศท่อนๆบันนี้ เอาเงินเช่าไปแล้วมึงโม่งไปแล้วออกมาจัดก,การนะเพิ่น,น,นแล้วตัวน,นี้อะเพิ่นการสีเห็ดจามต่อไปมาหยมายใครบอเนออย์ <laughs> งาน งานอันนี้แม่นบ่ได้ตากแดดตากง่ายเด้ออยู่แต่ในห่มแต่ว่าสิตื่นดักลูกเช้าได้อันนี้ก็มีเนาะพี่น้อง FC เพิ่นแนะนํามาเฮากเอาอย่างแสลงสลงาแสลงดูดแล้วก็มาดูดใส่มาใส่อันนี้เนาะแต่ว่ากคักอยู่แต่ว่ามันอยากอันนั้นเด้อมันซ่ามันอยากซ่าแม่นเฮาใอันนี้หายมันสิกว่า สิใช้ดอกสบายกว่าเพราะว่าเฮาเฮ็ดขายเด้คันเฮ็ดกินเนี่ยเฮ็ดขายเพื่อเปนําบ่ทันก็ต้องขอบคุณขอบใจเนาะพี่น้องเพิ่นหลายๆที่คอมเมนต์แนะนําชาวมิงเข้ามาว่ามีแบบวิธีฮัโอเคกัดีคือกันได้แม่สิใช่ใช่แต่ว่าอาจจะมีไปก่อนชนอีกอย่างนึงก็แสดงเฮาก็บ่มีแน่เนาะวิธีที่เพิ่นนั้น บอกในกายคักจังนึงมันฉีบเบเพื้อนแม่เนาะมันบาเปื้อนไข่ของเฮาแต่ว่ามันก็แต่ว่าเฮาบุบเร่งแล้วเนี่ยมันก็สีซ่าแต่เห็ดกับนี้เฮาเล่งอยู่ได้เฮาเล่งจะให้มันแหลววัยมันนานสุกพี่น้องใหีย้อยซอยหายบ่ออ๋หายแล้วเราอาบื จะนยใส่อะน,นั้นใส่ซึ่งให้บนหายแล้วเบิดก่อนมาต้มาจะจอ่อเรยไวได้ไห<ต>นเ<บ>นาะบานหายนี่มันจะจ่อเรื่งเอาไวย้ยยุแต่ว่าเพื่อนนะ <laughs> วิธีที่เพื่อนบอกนะมันบางง่ามดูเพื่อนเนาะน,นี้เพื่อนนี่แต่ก็มันมันไววระ,ะยางเสียยางทุกอย่างมันก็มีข้อดีและข้อเสียติดกันเนาะไหวไหว จุ่มแล้วไหมจุ่มแล้วเนาะมาได้มางามดิแต่วัดชุกเกาก็เสร็จอีกหอมหนึ่งเสร็จทำความสะอาดก่อนเทาสิใส่แตะไปส่งให้ลูกค่าตอนนี้มันกระสิเปื่อนเนี่ยเด้อ แม่ก็มาซอยเป็นคางมอนลวกตับไว้แต่ก็เลยม,มาจับใส่แตะเจ้าายน้อบ่ท่านแล้วบ่กกูเอ้ยแม่สิลแล้วก็ล่ะให้แม่จัดเลยก็ได้ ชีบวงเนาะเพื่อนเห็ดด้นเล่เพื่อนเห็ดไข่แต่ส่วงอันอันนี้บุคคลได้เห็ดเห็ดแต่ตับขนาดทาว่างยังอยากอันหลุมได้ไหม,ไมนี่ก็อช่มืดมนะ <laughs> โฟิน ว,ว่าสบายแล้ววนนี้เนาะข้ามหมอมอะไรพี่จะนั่งเผาอย่างเดียวดนะีสามซึ่งขี้คอยเยคอยอยันค,ความความนีก็ถือว่ามดแล้ว,ลวจบเหตลแล้วและันจะแข็งซ้ำ ร้อยอา,ามมก,กวามาไงลก็นั่งประจำตาแหนง่งเด้อสมิงมันนี้เปลี่ยนกันพอมันมีบกุ้งมีเวียกมาเลย้สมิงคนจัดการเด้มันนีชนน้องอนนนกะเมื่อลิ่นน้ำปูน้ำยาอ้แหลิ่นีเาเอาวบอสอให้เจ้าเด้อเค้อ <laughs> มันซุกจังหน่ายแล้วก็จะเปิดเบิงบางกำลังขึ้นไอ่ออกำลังขึ้นพี่น้องอนาาารคเล่ ป้างามอเลยพี่น้องไข่แก็แมนสุกแล้วเด้อมือนีนงามงามงามถูกแตะเลยโอเคงามมือนี้พี่น้องไข่แก็แมนสุกเลย มีแต่ป้าไห้เมื่ออื่นเศร้าฮัจังจัดใส่แตะส่งลูกค้าซามทุดท้าแล้วบ่แม่ตับไไน็นแม่แกมันชิ้นแล้วเลยซามทุดท้าไข่แกมันสุกแล้วมีแต่หอาสีอุ่นป้าไาห้ในเตาพอหอดเวลาที่หนึ่งกมันจัดของส่งลูกค้าที่ก่าวไว้น้องรีงแล้ว้อมอีแม่เลย คลิปนี้กาขอลาไปก่อนต้องขอบคุณขอบใจพี่น้องลายๆายเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมแหละบอกคามโฆษณาขอบคุณลายๆายเจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องสบายดี